สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้บัวบุษบงก็มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำค่ะ เป็นเมนูข้าวผัดกระเพรา หนำเลี๊ยบหมูสับค่ะทุกคน เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะเตรียมข้าวสวยค่ะ ปริมาณตามต้องการเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ไปเตรียมหนำเลี๊ยบหมูสับค่ะ ท่านใดจะทำเองก็ได้นะคะ แต่ว่าบัวบุษบงซื้อมาจากตลาดค่ะ หนำเลี๊ยบหมูสับถ้วยนี้ซื้อมาในราคา 30 บาทค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็หั่นถั่วฝักยาวปริมาณตามชอบเลยนะ หั่นเป็นท่อนสั้นๆประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ไปเตรียมพริกสดค่ะ ตำใส่กับกระเทียมนะคะ พริกสดชนิดใดก็ได้ค่ะ จะใช้ปริมาณเท่าใดก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ล้างใบกระเพราให้สะอาด แล้วก็เด็ดใบกระเพราเตรียมไว้นะคะ ซึ่ง ใบกระเพรานั้นนะคะ เราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ตามใจชอบของเราเลยค่ะ พอดีบัวบุษบงเป็นคนที่ชอบทานใบกระเพรามากๆค่ะ ก็เลยเตรียมไว้เยอะหน่อยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันนำพริกที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้นะคะ พร้อมกับหนำเลียบนะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และในช่วงนี้ก็จัดการปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ จะใส่อะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะคะ ผัดไปสักครู่นะคะ หลังจากนั้นก็นำถั่วฝักยาวที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อถั่วฝักยาวเริ่มสุกนะคะ หรือได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว ก็นำใบกะเพราค่ะ นำลงไปผัด ให้เข้ากันนะคะ ผัดไปสักครู่นะคะ เมื่อใบกะเพราสลดแล้วก็จัดการปิดแก๊สได้ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของใบกระเพรานะคะ โชยขึ้นมา ทำให้หิวข้าวเลยทีเดียวค่ะทุกคน เพียงเท่านี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดใบกะเพรา หนำเลี๊ยบหมูสับของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะคะให้กำลังใจบัวบุษบง story กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะ และหากท่านชอบเมนูนี้นะคะ ก็นำไปประยุกต์ทำทานกันได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ